ช็อกวงการฟุตบอลไทย การเปลี่ยนแปลงโค้ชทีมชาติไทยครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปกติ แต่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่ออนาคตของทีมชาติเรามาดามแป้งออกมาเปิดใจถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้และแต่งตั้ง แอนโธนี ฮัตสัน ขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาเราไปสู่จุดไหนกันแน่ วันที่ 22 ตุลาคม 2568 มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาแถลงไขถึงประเด็นร้อนแรงที่แฟนบอลชาวไทยต่างจับตามองนั่นคือการยกเลิกสัญญากับมาซาทาดะ อิชิอิโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่และแต่งตั้งแอนโธนี ฮัตสัน ขึ้นดำรงตำแหน่งแทน มาดามแป้งเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงความคาดหวังอันแรงกล้าของแฟนบอลชาวไทยที่มีต่อทีมชาติโดยเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งถือเป็นหน้าตาของประเทศและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติกราบเรียนแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านแป้งอยากจะออกมาพูดถึงเหตุการณ์การยกเลิกสัญญาอย่างถูกต้องตามสิทธิของผู้ว่าจ้างและสามารถกระทำได้ตามกฎหมายกับโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ มาดามแป้งเน้นย้ำว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบแต่มาจากการประเมินผลงานอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและข้อเสนอแนะจากฝ่ายเทคนิคการตัดสินใจของสมาคมในเรื่องนี้ได้ผ่านการประเมินผลการทำงานและข้อเสนอแนะตามหลักวิชาการโดยใช้สถิติของฝ่ายเทคนิคมาอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มเป็นประเด็นหลายคนอาจมองว่าสถิติไม่ใช่ทุกอย่างในเกมฟุตบอลจิตใจนักกีฬาความเข้าขากันในทีมหรือแม้แต่ดวงก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันแล้วการตัดสินใจครั้งนี้เหมาะสมแล้วจริงหรือ มาดามแป้งยังได้เล่าย้อนถึงประสบการณ์อันยาวนานในวงการฟุตบอลไทยตั้งแต่การเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยทั้งชุดชายและหญิงรวมถึงชุด U23 โดยตลอดระยะเวลา 19 ปีที่ผ่านมาเธอได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงตลอดเส้นทางในวงการฟุตบอล 19 ปีแป้งเคยดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลทีมชาติไทยมาหลายตำแหน่งอย่างยาวนานแป้งเคยได้รับเกียรติให้เป็นผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งชายและหญิงรวมถึงทีมชาติไทยชายชุด U23 ความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุดในช่วงที่มาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมคือการคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2 สมัยซ้อนในปี 2020 และ 2022 โดยในขณะนั้นเธอได้รับโอกาสจากพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตนายกสมาคมให้เลือกโค้ชที่เหมาะสมซึ่งเธอได้เลือกมาโน่ โพลกิ้งเนื่องจากเป็นโค้ชที่คุ้นเคยกับระบบฟุตบอลไทยเป็นอย่างดี มาดามแป้งอธิบายว่าในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ข้อมูลสถิติและ Winning Ratio มักถูกนำมาใช้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ โดยในยุคของมาโน่ โพลกิ้ง Winning Ratio อยู่ที่ 56% แต่ถึงกระนั้นมาโน่ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากสมาคมตั้งความหวังไว้สูงว่าจะพาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้ลึกที่สุดการที่มาโน่ต้องพ้นหน้าที่โดยถูกยกเลิกสัญญานั้นก็เป็นเพราะเราตั้งความหวังในการที่จะพาฟุตบอลทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้ลึกมากที่สุดและต้องการจะพาทีมเข้าไปในรอบที่ 3และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่เคยรู้การเข้ารอบ 3 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพราะที่ผ่านมามีโค้ชเพียง2คนเท่านั้นที่เคยทำได้นั่นคือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองขวัญใจชาวไทยและปีเตอร์วิกในปี 2 เหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโค้ชคือการที่ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาโน่พ่ายแพ้ให้กับจีน 1-2 ในบ้านเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ทำให้สมาคมตัดสินใจแต่งตั้งอิชิอิซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทีมชาติไทยเข้ามาทำหน้าที่แทน โดยมีเป้าหมายหลักคือการพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 3 ให้ได้ มาดามแป้งกล่าวว่าเธอและฝ่ายเทคนิคได้ให้การสนับสนุนและให้อิสระในการทำงานแก่อิชิอิอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่สร้างความผิดหวังให้กับเธอและแฟนบอลชาวไทยมากที่สุดคือการที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ได้เพียง 3-1 เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ทำให้พลาดโอกาสสำคัญในการลุ้นไปฟุตบอลโลกสิ่งที่กระทบกระเทือนหัวใจแป้งและสมาคมรวมถึงเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยมากที่สุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ได้เพียง 3-1 ขาดไปเพียงลูกเดียวที่แป้งพูดเสมอว่าลูกเดียววันนั้นหมายถึงอีก 4 ปีที่ทีมชาติไทยต้องรอคอยโอกาสในการลุ้นไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไป นอกจากนี้ทีมชาติไทยยังพลาดการคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนในปี 2024 ซึ่งถือเป็นการเสียแชมป์ 2 สมัยติดต่อกันอย่างไรก็ตามอิชิอิก็เคยนำทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพได้ที่จังหวัดสงขลาแต่ก็ไม่สามารถรักษาแชมป์ได้ในปีต่อมาที่จังหวัดกาญจนบุรี มาดามแป้งยอมรับว่าสถานการณ์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในขณะนี้ค่อนข้างยากลำบาก โดยเหลือเพียงทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ 2027 ให้ได้ลุ้นซึ่งเป้าหมายคือการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย ฝ่ายเทคนิคได้เสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชตั้งแต่หลังจบเกมที่แพ้เติร์กเมนิสถาน 3-1 แต่เนื่องจากมีเวลาจำกัดสมาคมจึงตัดสินใจให้อิชิอิทำหน้าที่ต่อไปจนกระทั่งวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ฝ่ายเทคนิคโดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวินและนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เชิญอิชิอิมาพูดคุยและแจ้งให้ทราบถึงการยกเลิกสัญญาโดยสมาคมได้ปฏิบัติต่ออิชิอิอย่างสุภาพและเป็นไปตามสัญญา หลังจากการแยกทางกับอิชิอิสมาคมได้รับฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลอย่างต่อเนื่องและตัดสินใจแต่งตั้งแอนโธนี ฮัตสันผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคมเข้ามาทำหน้าที่แทน โดยให้เหตุผลว่าฮัตสันเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับฟุตบอลไทยในทุกระดับมีประสบการณ์คุมทีมสโมสรและเคยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติมาแล้วถึง3ประเทศ มาดามแป้งกล่าวว่าเธอและสมาคมกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายแต่จะไม่ยอมแพ้และจะพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีที่สุดในวงการฟุตบอลการปลดโค้ชเป็นเรื่องธรรมดาละฟุตบอลระดับทีมชาติไม่ใช่ห้องทดลองเรามีเกมให้เล่นเพียงแค่ครั้งเดียวใน 90 นาทีเท่านั้นแพ้ชนะเสมอมีผลต่อความรู้สึกของแฟนบอลและมีผลต่อความสำเร็จของสมาคมซึ่งมีนายกสมาคมรับผิดชอบอยู่ เธอยังกล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาดาวรุ่งและยกตัวอย่างนักเตะอย่างนิโคลัสมิเกลสันเบนจามินเดวิสและธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร มาดามแป้งปิดท้ายด้วยการขอบคุณแฟนบอลสำหรับทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะและให้คำมั่นว่าจะนำพาฟุตบอลไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้ได้แป้งในฐานะนายกสมาคมออกมาแถลงการนี้เพื่อที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของสมาคมฝ่ายเทคนิคและสภากรรมการโดยสภากรรมการชุดนี้ตั้งใจเข้ามาทำงานซึ่งแป้งต้องขอขอบคุณที่เราเข้ามารวมน้ำใจกันด้วยการไม่รับเงินเดือนแม้แต่คนเดียว คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงโค้ชในช่วงเวลานี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วคุณคิดว่าแอนโธนี ฮัตสันจะสามารถนำพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย